ผมเชื่อว่าแฟนการ์ตูนแฟนมังงะอย่างเราๆเนี่ยก็อยากจะสนับสนุนการ์ตูนคนไทยฝีมือคนไทยอะไรกันอยู่แล้วนะครับเพียงแต่อาจจะไม่รู้ว่าตอนนี้มันมีเรื่องอะไรบ้างหรือจะไปตามดูที่ไหนดีตามร้านหนังสือหรือว่าจะตามสื่อต่างๆเนี่ยก็มักจะมีการพูดถึงส่วนใหญ่ก็จะเป็นมังงะญี่ปุ่นหรือว่าเดี๋ยวนี้อาจจะมีมังฮวาเกาหลีอะไรพวกนี้มันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าอยากให้คนพูดถึงการ์ตูนไทยบ้างจังวันนี้ผมเลยรวบรวมการ์ตูนไทย3เรื่องนะครับที่ผมกำลังติดตามที่มันกำลังออกอยู่ตอนนี้นะแถมอีกหนึ่งเรื่องที่เพิ่งจบไปไม่นานที่ผมคิดว่ามันสนุกแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ไปลองอ่านกันนะครับก็จะมีหลายๆแนวรวมกันใครตามช่องผมมาก็จะเป็นแนวแอคชั่นโชเนนต่อสู้ใช้สมองนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ขอย้ำอีกรอบว่าแต่ละเรื่องที่เอามาเนี่ยเพราะว่าผมอ่านแล้วชอบผมก็จะรีวิวติชมตามความคิดผมจริงๆในมาตรฐานเดียวกันกับที่ผมรีวิวมังงะญี่ปุ่นหรือว่าการ์ตูนสื่ออื่นๆเลยนะครับพูดกันพอประมาณละงั้นเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องแรกกันเลยดีกว่า Gangster All Star การ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยพูดถึงเมืองแห่งอาชญากรรมแกสฟิลด์เป็นเมืองที่ขึ้นชื่อว่าอันตรายที่สุดในโลกในเมืองนี้ก็จะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นตลอด 24 ชั่วโมงแล้วก็จะมีแก๊งมาเฟียอยู่มากมายนับ 10 แก๊งโดยที่แต่ละแก๊งเนี่ยก็จะมีลักษณะพิเศษมีความสามารถดีไซน์ต่างกันออกไปว่าง่ายๆมันก็คือจักรวาลนักฆ่าอาชญากรที่น่าสนใจพอสมควรโดยตัวเอกของเรานะครับก็คือ BB คือเขาเป็นคนที่ให้บริการทางด้านขนส่งใช้ชื่อว่า Black Messenger ที่ได้ชื่อว่าแบบส่งของไม่เคยพลาดแม้แต่ครั้งเดียวเราก็จะได้เห็นใน BB เนี่ยพระเอกของเราขับรถทำภารกิจส่งของเมืองที่แม่งแบบมีความวุ่นวายมีแก๊งนู้นแก๊งนี้มีโจรดักปล้นอะไรเต็มไปหมดตัวเอกก็จะพาเราไปเจอตัวละครอื่นๆแล้วก็ทำให้รู้จักแก๊งอื่นเพิ่มเติมนะครับตัวละครนักประดิษฐ์ตัวละครนักฆ่าการขยายจักรวาลที่ค่อนข้างจะมีอะไรให้เล่นเยอะเลยออกมาเรื่อยๆสำหรับการแนะนำเรื่องคร่าวๆก็ประมาณนี้เดี๋ยวมาพูดถึงผู้แต่งกันสักหน่อยเรื่อง Gangster All Star นี้เนี่ยแต่งเรื่องโดยสะอาดนะครับแล้วก็ภาพจากเดอะดวงคนนี้ก็เป็นนักเขียนมากประสบการณ์นะครับที่มีผลงานมามากมายที่ผมเชื่อว่าเราน่าคุ้นเคยชื่อกันอยู่แล้วแหละอย่างหนังสือของอาจารย์สะอาดหรือว่าลายเส้นของเขาเนี่ยเราก็น่าจะได้เห็นกันบ้างนะส่วนเดอะดวงเนี่ยก็มีผลงานการ์ตูนมากมายแล้วก็ถ้าใครเป็นยุคเดียวกับผมเนี่ยเราก็จะคุ้นเคยเขาจากลายเส้นของในรายการ VRZO เนาะจากของใช้สินค้าต่างๆหรือว่าจะนิทานสอนใจที่เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยเสียน้ำตาให้กับลายเส้นเขามาแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนเรื่องนี้เคยออกมาแล้วเล่มหนึ่งตอนปี 2015 ตัวละครเนี่ยจะใช้ชื่อว่า Black Boy นะครับเดอะดวงเนี่ยเขาก็ออกแบบตัวละครนี้มานานแล้วเหมือนว่าไอ้โปรเจกต์ Gangster All Star เนี่ยมันจะเป็นโปรเจกต์ที่มีอะไรหลายๆอย่างเลยมีสินค้ามี NFT อะไรที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็อ่านแค่การ์ตูนนี่แหละแต่ว่าตัวพระเอกที่ชื่อ Black Boy เนี่ยก็เปลี่ยนชื่อเป็น BB แทนนะครับเพราะว่าเขาก็ไปขายต่างชาติด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะดูเหยียดผิวเหยียดเชื้อชาตินะใครอยากรู้ประวัติของเรื่องนี้หรือแรงบันดาลใจเบื้องหลังอะไรเพิ่มเติมเนี่ยลองไปอ่านบทสัมภาษณ์นี้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ทิ้งไว้ให้ ผมว่าเรื่องนี้ก็เหมาะกับคนที่ชอบเรื่องต่อสู้แก๊งๆแอคชั่นทั่วไปนะครับแบบว่าอ่านมันๆเลยก็มีเนื้อเรื่องมีดราม่าบ้างเล็กน้อยหลักๆเนี่ยก็ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วก็อ่านเป็นความบันเทิงไปว่าจะดูเรื่องการดีไซน์เมืองดีไซน์แก๊งต่างๆที่น่าสนใจเนี่ยผมก็ว่าเป็นจุดขายของเรื่องนี้เลยโดยส่วนตัวผมพูดตรงๆว่าเล่มแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าสนใจน้อยสุดในทั้ง3เล่มนะแล้วก็ไม่ได้หยิบกลับมาอ่านบ่อยมากขนาดนั้นคือคอนเซปต์เมืองแห่งนักฆ่าเมืองอาชญากรรมเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยมีมาก่อนเนาะไอ้ส่วนข้างในเนื้อในเนี่ยมันก็ต้องน่าสนใจพอแบบคอนเซปต์แต่ละเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับดีไซน์ตัวละครสไตล์การต่อสู้ความเท่ แต่ว่าเขาก็จะค่อยๆเปิดเผยมาเรื่อยๆนะครับในแต่ละเล่มแค่จะบอกว่าส่วนตัวผมรู้สึกว่าเล่มแรกสนุกไม่เท่าเล่ม2เล่ม3เอางี้ดีกว่าแต่ก็ไม่ได้แย่เลยนะครับสนุกเหมือนกันเล่ม2เล่ม3เนี่ยผมหยิบกลับมาอ่านซ้ำบ่อยมากๆแล้วเรื่องนี้มันก็ค่อนข้างอ่านข้ามเล่มได้พอสมควรนะครับในแต่ละเรื่องเนี่ยก็จะเหมือนแบบเป็นอีเวนต์ใหญ่เล่มหนึ่งอะแต่ไม่ค่อยค้างคาแต่ว่ามันก็จะมีแบบเหมือนจะแง้มตอนต่อไปไว้ยังไม่ได้จบบริบูรณ์อะไรแบบนี้แบบผมเชื่อว่าอาจารย์เขาก็จะเขียนออกมาเรื่อยๆแหละโดยในตอนนี้นะครับออกมาทั้งหมด3เล่มแล้วก็จะมี box set นี่ตัวหนังสือก็จะเป็นเล่มใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็มีกล่องเนี่ยเป็นการ์ตูนที่ตัวหนังสืออะไรก็คุณภาพนะครับแล้วก็จะมีเนี่ย มันจะมีหน้าแถมที่พูดถึงข้อมูลในเมืองข้อมูลแก๊งต่างๆสิ่งที่เกิดขึ้นหนังสือพิมพ์อะไรพวกนี้เยอะเลยไปอ่านเล่นกันได้ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเล่มต่อไปเนี่ยจะมาตอนไหนนะครับก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้มา3เล่มไปตามหาซื้อกันได้นะตามร้านหนังสือออนไลน์หรือว่าอีบุ๊กเนี่ยก็น่าจะมีแล้วใครสายแก๊งแอคชั่นอยากดูเรื่องอะไรสู้กันมันๆฟันกันยิงกันในลายเส้นที่แบบว่าสวยๆลองมาอ่านเรื่องนี้กันได้ครับ Gangster All Star ไปเรื่องที่2 Cosmic Children อันนี้เนี่ยจะเป็นภาคต่อของการ์ตูนเกมออนไลน์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะครับจากภาคแรกที่ออกมาจนจบ50เล่มแล้วก็มีเล่มเสริมอีกนิดหน่อยนิยายอีกเล็กน้อยคือเรื่องเนี่ยครับ Executioner มหาสงครามเกมออนไลน์ถล่มจักรวาล เรื่องที่ผมจะมาพูดถึงวันนี้เนี่ยคือ Cosmic Children เป็นภาคต่อนะในภาคใหม่นี้ก็จะได้เห็นตัวเอกใหม่นะแต่ก็ยังได้เห็นตัวละครเดิมๆอยู่นะก็เรียกได้ว่าเป็นแบบภาครุ่นลูกอะไรแบบนี้ก็ได้เนื้อเรื่องก็จะเป็นการที่ตัวเอกเนี่ยไปผจญภัยในเกมออนไลน์นะครับเกม Neo Universe เกมนี้เนี่ยมันก็คือเกมที่จะทำให้ผู้เล่นนำจิตใจเข้าไปเล่นในเกมขณะที่ฝันได้นะครับโดยที่ตัวเกมมันก็จะยิ่งใหญ่มากๆอลังการแล้วก็จะมีระบบที่ซับซ้อนลึกซึ้งมี map ลับมีบอสลับมี quest ลับอะไรต่างๆมากมายที่ซ่อนอยู่คือข้อมูลในเกมนี้มันเยอะมากครับแต่ตัวเกมเนี่ยเครื่องเกมมันก็จะเป็นเครื่องที่ครอบหัวเราไว้ตอนเรานอนนะครับแต่เมื่อเรา game over หรือว่าหมดเวลาที่เล่นได้ในแต่ละวันเนี่ยเราก็จะตื่นโดยในภาค2เนี่ยก็เป็นการเปิดเกมมาเป็นครั้งที่5แล้วตัวเอกของเราเนี่ยจะมี2คนคนแรกคือเรวัตที่มีอาชีพเป็น Job Hopper ก็คือสุ่มอาชีพใหม่มาเรื่อยๆนะครับในการต่อสู้ และอีกคนหนึ่งนะครับที่ใส่แว่นนี้ชื่อว่าอานนท์จะเป็นอาชีพ Mapper มีความสามารถในการเปิดพื้นที่เปิดตำแหน่งของ map ในเกมอะไรต่างๆได้แบบว่าถึงแม้จะไม่ต้องเข้าไปในนั้นก็สามารถเห็นถึงโครงสร้างข้างในเห็นกับดักเห็นว่ามีห้องบอสอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้จะเป็นอาชีพที่แปลกๆนิดนึงผมว่านี่แหละคือเสน่ห์ของเรื่องนี้อย่างเช่นภาคแรกเนี่ยตัวเอกของเราก็เป็นอาชีพ Randomizer ที่สุ่มอาวุธได้ทุกครั้งในการต่อสู้สุ่มเวทได้ในภาคนี้เนื้อเรื่องก็จะค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับก็จะเป็นการผจญภัยตั้งแต่เวลแรกๆของตัวละครเลยไปทำ quest NPC ตัวนู้นตัวนี้บ้างไปเจอผู้เล่นคนอื่นบ้างมีการปูศัตรูไว้บ้างว่าแบบว่ามันมีแก๊งนี้กำลังยึดครองเกมอยู่อะไรแบบนี้ผมสรุปสั้นๆในส่วนนี้ก่อนเนี่ยว่าความสนุกของเรื่องนี้คืออะไรผมว่ามันคือ ความบันเทิงในการอ่านคือเรื่องนี้มันตลกมากแล้วก็ มันเกมมันทำให้เรารู้สึกว่าอยากให้เกมนี้มีจริงๆจังเราอยากเข้าไปเล่นเกมนี้จังเพราะว่าอาจารย์เขาเนี่ยใส่ใจในการเขียนรายละเอียดต่างๆที่เป็นข้อมูลในเกมมากนะครับ เดี๋ยวมาพูดถึงข้อมูลผู้แต่งกันหน่อยนะครับ ผู้แต่งก็คืออาจารย์ภานุวัฒน์วัฒนานุกุล หรือชื่อนามปากกาก็ Midnight Company ผลงานเด่นๆของเขาก็คือ Executioner มหาสงครามเกมออนไลน์ถล่มจักรวาลเนี่ยแหละครับหรือก็คือเรื่องนี้ภาคแรกที่เป็นของค่ายสำนักพิมพ์สยามอินเตอร์คอมิกคือจริงๆภาค2เนี่ยผมว่าจะอ่านโดยไม่รู้จักภาคแรกมาก่อนเลยก็ได้นะแต่ถ้าถามผมผมก็อยากให้ลองอ่านก่อน คือจะลองซื้อทั้งภาค2แล้วก็ภาค1มาพร้อมกันก็ได้ถ้าใครยังไม่เคยอ่านเพราะผมรู้สึกว่าภาคแรกเนี่ยก็สนุกมากๆเลยขอพูดถึงภาค1เลยละกันภาคแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องของพระเอกที่ชื่อว่าการดาไอ้หนุ่มที่แบบว่าเพิ่งจะได้เกมมาเล่นกับเขาบ้างอะหลังจากที่เพื่อนแม่งเล่นกันไปนานแล้วแล้วเข้าเกมไปหวังจะไปเล่นมันๆไปเข้ากลุ่ม GM ตามพี่ชายแต่ว่าโดนหลอกไปเข้าเป็นกลุ่มต่อต้าน GM แทนนะครับแถมพระเอกมันก็ติดคำสาปอะไรไม่รู้ทำให้เวล1ไม่อัพสักทีรู้สึกว่าภาค1ก็สนุกเหมือนกันไม่อยากให้พลาดเพราะว่าถ้าจะอ่านภาค2เนี่ยแล้วถ้าชอบเนี่ยก็ต้องกลับไปอ่านภาค1อยู่ดีแหละนะครับเนื้อเรื่องมันก็สนุกมากๆด้วยนะในช่วงแรกแล้วก็มีปมมีอะไรให้ติดตามเยอะดีภาค2ก็หนุกนะแต่ว่าภาค2เนี่ยมันจะไปแบบว่าค่อยๆเป็นค่อยไปชิวๆมันไม่ได้มีปมหรือว่าเนื้อเรื่องอะไรมาเร่งรีบมากอะครับเท่าที่ผมรู้สึกนะผมก็ไม่รู้ว่าทุกคนคิดว่าเกมมันเป็นยังไงนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมชอบเกมของเรื่องนี้มากๆบอกก่อนว่าผมก็ไม่เคยอ่านมังงะหรือว่าดูเมะพวกเกี่ยวกับเกมออนไลน์มากเท่าไหร่นะผมตอนเด็กๆผมก็เคยดู SAO ซีซั่น1ซีซั่น2มั้งแล้วก็แบบ Log Horizon อะไรเงี้ยเพราะงั้นผมก็ รู้สึกว่าไม่ได้เป็นคนอ่านเรื่องเกี่ยวกับเกมออนไลน์มากขนาดนั้นนะครับแต่ว่ายังไงเนี่ยผมรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยอาจารย์แกให้รายละเอียดของเกมมาได้น่าสนใจมากๆไม่ว่าจะเป็นการอธิบายระบบต่างๆการคำอธิบายไอเทมคำอธิบาย monster ยิ่งคำอธิบาย skill อย่างเงี้ยโหยิ่งแบบบางอันมายาวเหยียดเลยผมคิดว่าคงมีคนแบบไม่อ่านบ้างนะแต่ว่าผมเนี่ยแบบว่านั่งเพ่งอ่านทุกอันเลยนะผมชอบมากๆถ้าใครที่เป็นพวกแบบชอบอ่านบทสรุปเกมหรือว่าเป็นพวกชอบวาดเกมกระดาษชอบเล่นเกมกระดาษอะน่าจะชอบ เพราะว่าตอนเด็กๆอะผมชอบวาดเกมกระดาษมากแล้วผมก็นั่งแบบ เขียนนั่งวาด monster แล้วก็นั่งเขียนของ drop เขียนคำอธิบายพวกนี้แหละมันทำให้ผมรู้สึกถึงแบบวัยเด็กนะทำให้ผมรู้สึกว่าไอ้เกม Neo Universe เนี่ยแม่งเป็นเกมที่แบบอยากให้มีจริงๆมันน่าเล่นจริงๆผมว่าพวกการ์ตูนเกมออนไลน์เนี่ยอย่างน้อยมันต้องทำอย่างนี้กับคนอ่านได้นะทำให้แบบรู้สึกอยากเข้าไปเล่นบ้างอะไรเงี้ย ส่วนอื่นๆนอกจากตัวเกมนะครับอันนี้ผมพูดถึงทั้งภาค1ภาค2เลยนะเป็นความอ่านง่ายๆเหมือนกันนะครับจะมีแบบว่าแทรกมุกตลกอยู่บ่อยๆนะมันจะไม่แบบว่าไม่ได้จริงจังมากในส่วนใหญ่อะนะส่วนใหญ่มันก็จะแบบตลกโปกฮาไปเรื่อยตัวละครก็แบบเล่นมุกสไตล์ไทยๆจะเป็นเนื้อเรื่องในแบบว่าโรงเรียนพวกเด็กม.ปลายไปเที่ยวไปนอนบ้านเพื่อนอะไรแบบเนี้ยแต่ส่วนที่จริงจังเนื้อเรื่องที่ซีเรียสเนี่ยในช่วงท้ายอะไรมันก็เนื้อเรื่องเข้มข้นเหมือนกันครับในภาค1นะเอาว่าสนุกมากสนุกจริงทุกคน อยากมาแนะนำเรื่องนี้ไว้เพราะผมคิดว่าน่าจะมีคนแบบว่าที่อ่านภาค1นะแต่ไม่รู้ว่ามีภาคนี้ก็น่าจะมีเพราะว่าภาค2เนี่ยอาจารย์เขาจะไปตีพิมพ์กับ สำนักพิมพ์ Palo Publishing นี่นะครับเหมือนเขาจะเขียนแบบว่าลงออนไลน์ด้วยให้คนที่ Subscribe หรือว่าสนับสนุนเขารายเดือนเนี่ยอาจารย์เขาเนี่ยไปติดตามได้ตอนนี้รวมเล่มออกมา3เล่มแล้วนะครับก็ลองไปดูไปหาซื้อได้ใน เพจ Palo Publishing ก็ดูในเพจ Midnight Company ได้เลยของอาจารย์เขาเองจะเป็นข่าวสารต่างๆของเรื่องนี้ หรือว่าไปติดตามอาจารย์เขาได้นะครับไปสนับสนุนไป Subscribe อะไรก็ไปหาลิงก์ได้ในเพจนี้แหละหนังสือภาคแรกอยู่กับสำนักพิมพ์สยามอินเตอร์คอมิกนะครับยังมีขายได้ทั่วไป50เล่มจบภาค2ก็ลองไปหาซื้อกันดูนะครับจะไปซื้ออ่านออนไลน์ในเว็บก็ได้ครับ เรื่องที่ 3 Killer Pass ดาวเตะฟ้าประทาน ก็เป็นการ์ตูนแนวกีฬาโชเนนพอพูดถึงกีฬาเนี่ยมันก็มักจะมีข้อถกเถียงหรือว่าจะมีการแบ่งสายของคนที่ชอบอยู่ง่ายๆสัก2แบบก็คือแบบว่าการ์ตูนกีฬาแนวสมจริงกับการ์ตูนกีฬาแบบเว่อร์ๆแล้วกันอะผมพูดอย่างนี้ผมยกขึ้นมาพูดเพราะว่าผมจะบอกสเกลของเรื่องนี้ว่ามันจะเป็นแนวๆกึ่งสมจริงแล้วกันอารมณ์ว่าสัก 60% สมจริง 40% เวอร์นิดนึงมีท่าโกงๆบ้างที่ในตัวละครมันก็มายืนเรียงกันแปลกๆมีสถานการณ์อะไรแปลกๆอะไรแบบนี้ให้ฉากมันออกมาดูเท่ดูอะไรนะเพราะจริงๆมันก็คือเป็นการ์ตูนแบบถ้ามังงะก็เป็นมังงะโชเนนนะครับมันอ่านง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรมากนะเป็นเรื่องราวของมาวินเป็นเด็กที่มีความอัจฉริยะด้านฟุตบอลมากเก่งในด้านการดูและก๊อปปี้ตามนะครับจะเป็นความสามารถหลักของตัวเอกของเราก็คือดูศัตรูปุ๊บก๊อปท่าแม่งมาใช้ได้เลยเขาจะเก่งในการจ่าย killer pass นะครับตามชื่อเรื่องเลยแต่ว่าดันเป็นหอบก็เลยเป็นอุปสรรคที่ทำให้ตอนเด็กเนี่ยเลิกเล่นฟุตบอลไปแล้วนี้โรงเรียนประกายดาววิทยาคมที่เขาเรียนอยู่เนี่ยก็รับสมัครคนเข้าทีมฟุตบอลใหม่นะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ที่มาวินเนี่ยจะกลับมาสู้กับวงการฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งอย่างที่บอกว่าเป็นหอบแต่ละแมตช์เนี่ยก็ได้เล่นไม่นานมากก็ต้องออกมาเป็นตัวเปลี่ยนเกมนะครับมาเป็น playmaker คนสำคัญในชุดสีขาวแดงของโรงเรียนประกายดาววิทยาคมจักรวาลของการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยฟุตบอลไทยก็รุ่งเรืองนะครับแล้วก็ฟุตบอลม.ปลายเนี่ยมีการถ่ายทอดสดมีคนมาดูกันเยอะเต็มสนามเลย เกี่ยวกับผู้แต่งเรื่องนี้เนี่ยก็คืออาจารย์เล็กอมรินทร์อาจารย์แกเนี่ยก็เรียกว่าเป็นตัวเก่าของวงการนะครับเท่าที่ผมดูมาก็ลายเส้นแกเนี่ยก็สวยมากๆเลยว่าในเรื่องนี้ก็มีฉากการเลี้ยงหลบศัตรูแบบสวยๆหรือว่าฉากยิงประตูแบบเท่ๆเหมือนกันนี่ก็เหมาะกับคนที่ชอบฟุตบอลหรือว่าชอบแนวกีฬาด้วยครับหรือว่าอยากได้การ์ตูนที่อ่านชิวๆไปเรื่อยจริงๆในนี้นี่ใน list นี้นี่ก็เป็นแบบอ่านชิวๆทุกเรื่องเลยนะก็จะเป็นตามสูตรของการ์ตูนกีฬานะครับก็จะมีแบบว่ามีทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลม.ปลายแล้วพระเอกเนี่ยก็ต้องไปเจอทีมใหม่ๆแต่ละทีมก็จะมีคอนเซปต์มีสไตล์การเล่นของเขาเองได้เห็นดีไซน์ตัวละครใหม่ๆมาเรื่อยๆนะสเกลพลังในเรื่องก็อย่างที่ผมบอกว่ามันกึ่งๆกับความสมจริงกับเวอร์คือมันไม่ได้ real จัดๆหรอกก็มีสถานการณ์ที่แบบว่ามันก็ใช้แท็กติกฟุตบอลในการสู้ก็มีการพูดถึงการเล่น play style ของนักบอลที่มีตัวตนจริงอะไรพวกนี้ก็มีอย่างเนี้ยอ่ะอันนี้คือท่าที่เราจะได้เห็นบ่อยๆนะครับในเรื่อง skill เนี่ยนาคาปีศาจจะเป็นบอลเด้งๆหลายๆทีแบบนี้ก็ประมาณเนี้ยครับแต่มาวินพระเอกของเราเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ท่าเวอร์มากครับยกเว้นมันไปก๊อปเขามาก็จะเวอร์ตามเขาผมพูดเฉยๆนะไอ้เรื่องความเวอร์ไม่เวอร์เนี่ยพูดแค่นี้พอละเดี๋ยวคนรำคาญคือผมรู้สึกว่ามันก็น่าจะมีคนที่อ่านได้หมดนะครับอย่างผมก็อ่านหมดอะแต่สมจริงจะเวอร์แค่ไหนก็อ่านมาได้หมดอะถ้ามันสนุกเนื้อเรื่องในตอนนี้ก็ถึงภาคทีมชาติ U20 นะครับกำลังมันๆเลยก็ตามผมก็ตามอ่านทุกอาทิตย์แต่ก่อนอะเขาลงทุกอาทิตย์แต่เดี๋ยวนี้เขาจะลงเดือนละ3ครั้งตัวนี้ผมก็ชอบที่เนื้อเรื่องนี่แหละมันก็เนื้อเรื่องสไตล์ไทยๆตัวละครคนไทยใน setting แบบว่าโรงเรียนไทยอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะมีแบบว่าล้อเหตุการณ์ล้อคนไทยอะไรบ่อยๆผมเคยไปอ่านบทสัมภาษณ์นะมันน่าจะเป็นเหมือนเป็นคอนเซปต์ของการ์ตูนเขาครับที่จะทำให้เป็นการ์ตูนที่แบบทันข่าวทันโลกทันสมัยแบบเนี้ยก็ลงเป็นรายสัปดาห์ก็เลยจะมีการแซวโลกความเป็นจริงบ้างอย่างเช่นถ้าตัวอย่างที่ผมจำได้ก็มีแค่แบบเนี่ยตอนกระแสเกม Black Myth Wukong มันก็จะมีตัวละครใหม่เนี่ยชื่อวายุมาโผล่ในเรื่องเฉยเลยแต่ก็เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะ พูดเหมือนกันว่าสำหรับเรื่องนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับผมว่าการเกลี่ยบททั้งในและนอกสนามหรือว่าแบบความต่อเนื่องของเหตุการณ์ในสนามบางทีเนี่ยก็มีจุดที่ผมอาจจะไม่ได้ถูกใจบ้างในเรื่องในสนามเรื่องฟุตบอลอะไรผมไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าผมรู้สึกว่าตัวละครตัวประกอบตัวอื่นเนี่ยหรือว่าคนอื่นๆในทีมเนี่ยรู้สึกว่าถูกนำเสนอออกมาน้อยไปหน่อยเราได้โฟกัสกับตัวพระเอกอาจจะแบบว่าจริงๆมันพอจะแบ่งได้นะครับแบ่ง moment เท่ๆให้คนนี้บ้างแบ่งให้คนนู้นให้แบบว่าแต่ละแมตช์ได้มีเนื้อเรื่องของตัวละครรองๆให้เราได้ดูกันไปด้วยอะไรแบบนี้นะมันก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีแล้วอาจารย์แกเนี่ยก็เขียนสนุกนะแต่ผมรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันมีตัวละคร character design ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะได้เห็นเขาแค่แป๊บเดียวหรือว่าเห็นเขาแค่รู้จักเขาเผินๆแบบไม่ได้ลงลึกไม่ได้มีปมไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะผมแค่เสียดาย character design ของอาจารย์เขานะผมว่าอาจารย์แกดีไซน์ได้เจ๋งดีมีตัวละครแบบว่าคนพูดภาษาถิ่นคนพูดเหนือหรือว่าแบบว่า character design แบบต่างๆนะครับผมว่าการเกลี่ยบททั้งในและนอกสนามอะผมอยากให้มันมีมากกว่านี้อย่างเช่นในสนามบางคนมันก็แบบว่าหายจากเกมไปเลยอะไรแบบนี้ครับแบบอย่างน้อยโผล่หน้ามาหน่อยมาบล็อกตรงนั้นมาทำอย่างนี้พูดนิดนึงอะไรแบบนี้ก็ยังดีแต่แค่ส่วนน้อยนะเพราะว่าโดยรวมเนี่ยผมก็ติดเรื่องนี้มากๆแล้วผมก็อ่านตั้งแต่ตอนแรกไปถึงตอนล่าสุดเนี่ยน่าจะ4รอบแล้วนะครับเพราะเขาก็ลงไว้ใน Facebook ไงตั้งแต่สมัยผมเรียนมหาลัยเนี่ยผมก็นั่งอ่านแล้วบางทีก็อ่านจนล่าสุดใช่ไหมมันก็ลืมตอนแรกๆแล้วก็กลับไปอ่านใหม่นะครับเอาเป็นว่าผมอ่านไปหลายรอบมากเรื่องเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่สนุกดีนะครับอย่างที่ผมบอกว่าสำหรับคนชอบฟุตบอลแบบว่าไม่ได้จะเอาเรียฟุตบอลไม่ได้แบบว่าต้องแท็กติกแน่นๆหรือว่าตัวละครใช้ play ที่สมจริงคือเรื่องนี้มันก็ไปเรื่อยครับอ่านเอามันในบรรยากาศไทยๆที่เราคุ้นเคยตัวละครก็ดีไซน์ค่อนข้างน่าสนใจแต่อย่างที่ผมบอกเลยคือมันมีตัวเท่ๆเยอะแต่ว่ามีตัวที่น่าเสียดายที่ไม่ได้โชว์เยอะเหมือนกันนะแต่สรุปแล้วก็สนุกมากๆครับเรื่องนี้สายกีฬาฟุตบอลลองไปตามอ่านกันได้ ตอนใหม่จะลงทุกวันที่1 10 แล้วก็20 ที่เพจ Facebook The Killer Pass ดาวเตะฟ้าประทานนะครับแล้วก็สามารถไปตามซื้อในเพจได้เลยนะสำหรับแบบรวมเล่มออกมาแล้ว1เล่มตัวรูปเล่มก็จะประมาณนี้เป็นเล่มใหญ่ๆแล้วก็เป็นการ์ตูนแบบว่ามีสีนะนี่ แล้วก็แถมสั้นๆอีกเรื่องนึงนะครับเพราะว่า เรื่องนี้เนี่ยมันจบไปแล้วแยมกับเกมกระดาษอัจฉริยะอันนี้เป็นการ์ตูนไทยเรื่องนึงที่ผมชอบมากๆแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ซื้อมานะครับในงานหนังสือครั้งล่าสุดนี้เป็นเรื่องของไอเด็กมัธยมที่ชื่อว่าแยมเนี่ยที่มันดันจับพลัดจับผลูได้ไปท้าแข่งสร้างเกมกระดาษกับเพื่อนนะครับไปๆมาๆเนี่ยก็ได้แข่งกับคนอื่นต่อไปเรื่อยๆสร้างเกมใหม่ๆให้มันอลังการขึ้นมาอีกเป็นที่มาของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับแยมกับเกมกระดาษอัจฉริยะทั้ง5เล่มจบเรื่องเนี่ยมันก็จะพูดถึงยุคที่เกมกดเนี่ยโดนอาจารย์ยึดไปทั้งหมดพวกเด็กนักเรียนเนี่ยพวกเลยต้องหาความบันเทิงแบบใหม่ซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันก็คือเกมกระดาษนั่นเองมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากนะครับทุกคนเกมกระดาษเนี่ยแม่งโคตรสนุกเลยอย่างที่ในเรื่องนี้บอกนะครับแค่มีดินสอแล้วก็มีกระดาษคุณก็สามารถมีความสุขกับเพื่อนๆได้แล้วอะจริงๆผมโตขนาดนี้ผมก็ยังอยากเล่นอยู่นะแต่แม่งไม่มีใครมาเล่นกับผมอะเนื้อเรื่องก็จะเป็นแบบชีวิตประจำวันในโรงเรียนของพวกเด็กๆมัธยมก็คือพระเอกของเราก็คือไอแยมนี่แหละก็จะมาแข่งกันสร้างเกมกระดาษก็จะมีผู้เล่นคือเหมือนเรามาดูคนเล่นบอร์ดเกมกันนั่นแหละตัวเกมเนี่ยมันก็สนุกมากๆเพราะว่ามันสนุกในการที่เราดูระบบของเกมว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วก็ดูว่าเนี่ยพวกพระเอกมันจะเอาชนะยังไงเกมนี้หรือบางเกมเนี่ยอาจต้องร่วมมือกันบางเกมอาจจะต้องแข่งกันเป็นทีมเกมในนี้นะครับคนเขียนเขาลองสร้างเกมขึ้นมาเล่นจริงๆก่อนด้วยว่าแบบว่ามันสนุกไหมอะไรแบบเนี้ยแล้วผมรู้สึกว่าแต่ละเกมสนุกจริงๆมันน่าเล่นจริงๆมีเกมหลายแบบนะครับเกมแรกเนี่ยอาจจะมีแบบเกม Survival เกมซอมบี้เกมจับโปเกมอนหลังๆนี้ก็จะเป็นเกมที่แบบว่าซับซ้อนขึ้นมีระบบเยอะขึ้นตัวละครมันก็จะแบบว่าตลกๆนะครับมันก็จะทำอะไรแบบว่าเกรียนๆแบบจังไรหน่อยตามสไตล์เด็กมัธยมแบบเล่นจับหำกันล้อนู่นล้อนี่อะไรแบบเนี้ยก็จะหยาบๆเต็มที่เลยนะครับแล้วก็แบบมันตลกอะเรื่องเนี้ยสนุกด้วยเรื่องอื่นในที่ผมเล่ามาเนี่ยมันเป็นแนวพวกแอคชั่นใช่ไหมเรื่องเนี้ยมันก็จะเป็นตลกแล้วก็บวกไปกับแนวเกมแนวการใช้สมองถ้าใครชอบแนวเกมเอาชีวิตรอดหรือว่าชอบพวกมังงะไขปริศนาใช้สมองก็แนะนำเรื่องนี้เลยเรื่องนี้ก็แต่งโดยอาจารย์แยมนะครับถ้าใครรุ่นประมาณผมเนี่ยก็น่าจะรู้จักจากคลิปวิดีโอที่พี่ออย Lawbreakers เขาเอามาพากย์ไอเกมกระดาษอัจฉริยะอันนี้นะครับอยากลองดูบรรยากาศคร่าวๆของเรื่องนี้เนี่ยลองไปดูคลิปนี้ก่อนได้นะอาจารย์แกก็จะมีลายเส้นแล้วก็สไตล์การเล่าเรื่องที่เป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับลองไปหาดูกันเองแล้วกันใครยังไม่เคยดูแต่เนี่ยไอคลิปเนี้ยแม่งตาตึงใจผมมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแหละก็เลยได้ซื้อเป็นการ์ตูนเรื่องนี้มาเนี่ยแหละครับอ๋อแต่ว่าลายเส้นในเรื่องเนี่ยจะเป็นของอาจารย์
อาจารย์ได้ยึดเก็บกฎของนักเรียน เอาเกมมาเล่นนะมายืน มานี่ มานี่นักเรียนฝั่งฟ้าก็เคร่งเครียด โอ้อะไรวะอาจารย์ แหม แม่ง
GG Box นะก็เป็นลายเส้นที่สวยมีเอกลักษณ์เหมือนกันครับอาจารย์แกถ่ายทอดภาพในเกมออกมาได้ดีมากนะครับมันก็จะมีมุมมองแบบว่าสมจริงใช่ไหมเวลาที่แบบว่าเหมือนเรากำลังมองเกมโดยรวมอะเหมือนเรากำลังดูมาเล่นเกมมันอยู่มันก็จะเป็นแบบว่าใช้หมากเป็นกระดาษจะเป็นตัวละครแบบลายเส้นเขี่ยๆอะไรแบบเนี้ยที่แบบว่าพวกเด็กเนี่ยมันวาดเพื่อมันสร้างเกมกระดาษขึ้นมาแล้วมันก็จะมีมุมมองแบบว่ามุมมองในเกมนะครับที่เหมือนภาพสมจริงตัวละครมันก็จะแบบใส่เกราะอยู่สู้กับ monster อะไรเงี้ยก็ลองดูแล้วกันครับทุกคนเนี่ยลายเส้นนี้ก็ผมว่าเรื่องนี้เหมาะสำหรับพวกเนิร์ดๆนะใครที่ตอนเด็กๆเนี่ยชอบทำเกมกระดาษเล่นชอบเล่นบอร์ดเกมนะครับหรือใครชอบแนวใช้สมองหักเหลี่ยมอะไรแบบนี้ก็แนะนำเลยไม่ได้เชิงหักเหลี่ยมอะไรขนาดนั้นหรอกมันก็มีการแบบแก้เกมกันเหมือนคนเล่นบอร์ดเกมกันนะครับเหมือนจะอ่านง่ายๆไม่มีอะไรแต่ก็สนุกมากๆแล้วก็บางเกมเนี่ยมันก็เล่นกันฉลาดมากๆนะผมว่าวิธีแก้เกมก็สนุกดีตัวละครก็น่าสนใจมุกตลกความฮาอะไรในเรื่องเนี่ยก็จะเป็นแนวๆแบบว่าเด็กม.ต้นหัวเกรียนจังไรจังไรที่แบบมาเรื้อนๆเลยครับเสน่ห์ของเรื่องนี้ที่ผมชอบมากๆโดยตัวหนังสือก็หาซื้อได้ตามทั่วไปนะครับผมก็เห็นร้านแบบว่าร้านนายอินร้านอะไรพวกนี้ก็มีเล่มก็จะใหญ่ๆหนาๆแบบนี้เลยมีทั้งหมด5เล่มจบจะสั่งออนไลน์จากสำนักพิมพ์หรือว่าจะอ่านเป็นอีบุ๊กในเว็บก็ได้มีเหมือนกันแต่ว่าถ้าเก็บรูปเล่มเนี่ยก็จะมีกล่องสะสมแบบนี้ด้วยนะที่ผมซื้อมาจากงานหนังสือครั้งล่าสุดวันนี้ก็สนุกจัดเลยนะทุกคนแต่ละเล่มนี่คือแบบอ่านสะใจมากช่องนี้ก็ชอบพูดถึงพวกเกมเอาชีวิตรอดพวกมังงะใช้สมองอะไรแบบนี้บ่อยๆนะคือผมก็รู้สึกว่าอ่านเล่มแรกๆเนี่ยก็ไม่คิดเหมือนกันว่าการทำเกมกระดาษเนี่ยมันจะเอามาเขียนเป็นการแก้เกมกันการสู้กันได้สนุกขนาดนี้นะยิ่งเล่มหลังๆเนี่ยเกมมันยิ่งซับซ้อนยิ่งมีระบบเยอะมีวิธีแก้เกมมีวิธีการสู้กันที่สนุกมากๆประมาณนี้ทุกคนประมาณนี้สำหรับการ์ตูนไทยเรื่องที่ผมกำลังติดตามนะครับทั้ง4เรื่องใครฟังแล้วสนใจเรื่องไหนลองไปอ่านกันได้ ทุกคนมีการ์ตูนไทยเรื่องไหนในดวงใจเนี่ยก็มาแนะนำกันได้ ตัวผมก็อยากรู้เหมือนกันคือถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยมันก็อาจจะมีนิตยสารการ์ตูนไทยอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้ผมก็ไม่รู้เลยเหมือนกันว่าจะไปหาการ์ตูนเรื่องใหม่ๆอ่านที่ไหนดีหรือว่ามันมีเรื่องที่ผมยังไม่รู้จักอีกไหมนะก็ลองมาแนะนำกันได้ แต่สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคนอ่านการ์ตูนได้สนุก แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ